บุคคลต้นแบบด้านบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ผู้สมควรได้รับการยกย่อง โดยได้ปฏิบัติงานด้วยความวิริยะ อุตสาหะ และซื่อสัตย์สุจริต จังหวัดร้อยเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปดสิบสี่ ท่าน แบ่งเป็น สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด หกสิบสาม ท่าน สังกัดโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ท่าน เป็นข้าราชการ หกสิบเอ็ด ท่าน เป็นลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ พนักงานกระทรวงสาธารณสุข และลูกจ้างชั่วคราว ยี่สิบสี่ ท่าน ดังนี้ บุคคลต้นแบบด้านบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ตำแหน่งอำนวยการระดับสูงได้แก่ นายแพทย์ปิติทั้งไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบหก ปี บุคคลต้นแบบตำแหน่งเชี่ยวชาญจำนวน ห้า ท่าน มีดังนี้ นายแพทย์พงษ์เฉลยพลอยวิเลิศ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปทุมรัฐ นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน อายุราชการ สามสิบแปด ปี นางสาวสุภาพรมิตรพานนท์ นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ ด้านบริการทางวิชาการ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบห้า ปี นางสาวอารีเพ็ญสุวรรณ นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ ด้านส่งเสริมพัฒนา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบหก ปี นางสุพิดาสุวรรณพันธ์ พยาบาลวิชาชีพเชี่ยวชาญ หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี บุคคลต้นแบบตำแหน่งชำนาญการพิเศษจำนวน สิบสาม ท่าน ดังนี้ นายแพทย์จุลานนท์พิมแพนชัย นายแพทย์ชำนาญการพิเศษด้านเวชกรรม โรงพยาบาลเมืองสวง อายุราชการ สามสิบสอง ปี นายอุบลรัตนพันธ์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี นางสาวกาญจนาบุตรชน หัวหน้าพยาบาล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลทวัชบุรี อายุราชการ สามสิบแปด ปี นางบังออนสิมศรีแก้ว หัวหน้าพยาบาล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลพนมไพร อายุราชการ สี่สิบ ปี นางพันใยหลักคำ หัวหน้าพยาบาล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลเกษตรวิสัย อายุราชการ สี่สิบ ปี นางวีนาขามช่วง หัวหน้าพยาบาล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลโพชัย อายุราชการ สี่สิบ ปี นางสุภาพเหล่าสุโภ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ด้านการพยาบาล โรงพยาบาลอาจสามารถ อายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี นางจุลีวรรณยิ่งกำแหง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยหนัก โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบแปด ปี นางสาวเพชรรารัตนจันทร์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยโสต สนาสิกจักษุ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบเก้า ปี นางวิภาวดีวโรรส พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยออร์โธปิดิก โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบแปด ปี นางมาลาสัพพวุฒิ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบหก ปี นางสาวทองสุขโพลเงิน นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ หัวหน้าฝ่ายสุขศึกษาและประชาสัมพันธ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด อายุราชการ สี่สิบ ปี นายสำรวมจำปาขัน สาธารณสุขอำเภอจตุรพักตร์พิมาน นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ อายุราชการ สามสิบแปด ปี บุคคลต้นแบบ ตำแหน่งชำนาญการจำนวน ยี่สิบเจ็ด ท่าน ดังนี้ แพทย์หญิงขวัญเรือน กัญญวงหา นายแพทย์ชำนาญการ แพทย์อายุรกรรม กลุ่มงานอายุรกรรม โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบห้า ปี นางบุษบงพืชสิงห์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวม โรงพยาบาลจตุรพักตร์พิมาน อายุราชการ สามสิบเก้า ปี นางชินากรมลาศรี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานการพยาบาลผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลจตุรพักตร์พิมาน กลุ่มงานการพยาบาล อายุราชการ สามสิบแปด ปี นางไพรุณ โคตรศรีวงศ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานการพยาบาลผู้ป่วยผ่าตัดและวิสัญญีพยาบาล กลุ่มงานการพยาบาลโรงพยาบาลจตุรพักตร์พิมาน อายุราชการ สามสิบแปด ปี นางธัญชยา พรหมเกต พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานผู้ป่วยใน กลุ่มงานการพยาบาลโรงพยาบาลศรีสมเด็จ อายุราชการ ยี่สิบสี่ ปี นางบังออนพลเยี่ยม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานการพยาบาลผู้ป่วยใน กลุ่มงานการพยาบาลโรงพยาบาลธวัชบุรี อายุราชการ สามสิบแปด ปี นางปาลินโพธิชัย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานการพยาบาลผู้ป่วยนอก กลุ่มงานการพยาบาลโรงพยาบาลธวัชบุรี อายุราชการ สี่สิบ ปี นางผกามาศเย็นสิริ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานการพยาบาลผู้ป่วยนอก กลุ่มงานการพยาบาลโรงพยาบาลจังหาร อายุราชการ สามสิบแปด ปี นางมัทุรดาเวชกามา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานการพยาบาลผู้ป่วยนอก กลุ่มงานการพยาบาลโรงพยาบาลจังหาร อายุราชการ สามสิบเก้า ปี นางวัชราพรจุลภาค พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบเก้า ปี นางสาวจารุพรประสาน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบแปด ปี นายแก้ววิทูลกำหอม นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านน้ำจั้นใหญ่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเสลภูมิ อายุราชการ สามสิบแปด ปี นางจันเพ็ญโกมาร นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปรางกู่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอธวัชบุรี อายุราชการ สี่สิบ ปี นางจิรภาโพแหบ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาวี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเสลภูมิ อายุราชการ สามสิบแปด ปี นายชอบจิตไทย นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนสว่าง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองร้อยเอ็ด อายุราชการ สี่สิบ ปี นางบัวพันธ์หมอกมัว นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านยางชือ สำนักงานสาธารณสุขอำเภออาจสามารถ อายุราชการ สี่สิบ ปี นายประวัติบุญโกมุต นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปอพาน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองร้อยเอ็ด อายุราชการ สี่สิบ ปี นายเพิ่มพลทองไพบูลย์นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจาน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุ่งเขาหลวง อายุราชการ สี่สิบ ปี นางภัทราผือโย นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านขาใหญ่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอจตุรพักตร์พิมาน อายุราชการ สามสิบเก้า ปี นายสราวุธศิริแสง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังม่วย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนทอง อายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี นางสาวสุคนธรักษ์พิมพ์หิน นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงคลั่งน้อย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเกษตรวิสัย อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี นายถาวรศรีสมบา นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กลุ่มงานบริหารทั่วไป สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเกษตรวิสัย อายุราชการ สามสิบแปด ปี นายทองเลื่อนบุญญาธิพิทักษ์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดอกล้ำ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอปทุมรัฐ อายุราชการ สามสิบเก้า ปี นางบรรจงสัตย์รักษา นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเสลภูมิ อายุราชการ สามสิบเก้า ปี นายโอภาสศรีคอนไทย นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กลุ่มงานประกันสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี นายวิทยารัตน์แมท นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพบริการและมาตรฐาน โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบเก้า ปี นางชูศรีโพสูง นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการ กลุ่มงานสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ ยี่สิบหก ปี บุคคลต้นแบบ ตำแหน่งปฏิบัติการ มีหนึ่งท่าน คือ นางสาวพันนีโสธรวงศ์ แพทย์แผนไทยปฏิบัติการ โรงพยาบาลจตุรพักตร์พิมาน กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก อายุราชการ สิบสี่ ปี บุคคลต้นแบบ ตำแหน่งอาวุโส จำนวน สาม ท่าน ดังนี้ นายณรงค์โพธิชิต เจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโส ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชุมพร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมยวดี อายุราชการ สามสิบแปด ปี นายอดุลโคตรบุตร เจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโส ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดู่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภออาจสามารถ อายุราชการ ยี่สิบสี่ ปี นางอัมพรบุญญาธิพิทักษ์ เจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโส ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสะบัว สำนักงานสาธารณสุขอำเภอปทุมรัฐ อายุราชการ สามสิบเก้า ปี บุคคลต้นแบบตำแหน่งชำนาญงานจำนวน สิบเอ็ด ท่าน ดังนี้ นายสมชายบุญเหลี่ยม เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองยาง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสวง อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี นางหนูนิ่มประชานันท์ เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน กลุ่มงานบริการด้านประถมภูมิและองค์รวม โรงพยาบาลพนมไพร อายุราชการ ยี่สิบสี่ ปี นางพุทธาชาญเฉลิม เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน กลุ่มงานทันตกรรม โรงพยาบาลเมืองสวง อายุราชการ สามสิบสอง ปี นางมยุรีทองคำ เจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ชำนาญงาน กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ โรงพยาบาลโพนทอง อายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี นายทวีศักดิ์ศรีโคตา เจ้าพนักงานเภสัชกรรมชำนาญงาน กลุ่มงานเภสัชกรรม โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบห้า ปี นางสุภาพรขวาวลำธาร เจ้าพนักงานรังสีการแพทย์ชำนาญงาน กลุ่มงานรังสีวิทยา โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สี่สิบ ปี นางปรารถนาจันทร์สว่าง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน กลุ่มงานบริหารทั่วไป สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบเก้า ปี นางอัญชลีปทุมทิพย์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน กลุ่มงานบริหารทั่วไป โรงพยาบาลทวัชบุรี อายุราชการ สามสิบ ปี นางสาวรวงทองจันดา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน กลุ่มงานบริหารทั่วไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี นางเพ็ญศรีกมลผาด เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน กลุ่มงานบริหารทั่วไป โรงพยาบาลจังหาร อายุราชการ สามสิบสาม ปี นางสุรีพรกูดเยีย เจ้าพนักงานพัสดุชำนาญงาน กลุ่มงานพัสดุโรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบแปด ปี บุคคลต้นแบบตำแหน่งลูกจ้างประจำจำนวน สิบหก ท่านดังนี้ นายโชติชัยบุญเรือง พนักงานขับรถยนต์ระดับสสอง หัวหน้ายานพาหนะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด อายุราชการ สี่สิบสาม ปี นายการุณโพขาว พนักงานขับรถยนต์ ระดับสสอง โรงพยาบาลเกษตรวิสัย อายุราชการ สี่สิบสาม ปี นายธนัทเกตน้ำเที่ยง พนักงานขับรถยนต์ระดับสสอง โรงพยาบาลอาสามารถ อายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี นายบรรยายชัยกุฉิน พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง โรงพยาบาลหนองพอก อายุราชการ สามสิบสอง ปี นายบุญมีโคกธงชัย พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง โรงพยาบาลปทุมรัฐ อายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี นายพัชรพลอินงาม พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง โรงพยาบาลโพนทอง อายุราชการ สามสิบห้า ปี นางเพ็ญศรีบุญสน พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง โรงพยาบาลศรีลภูมิ อายุราชการ ยี่สิบหก ปี นางภักจิลาทูลธรรม พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง โรงพยาบาลพนมไพร อายุราชการ ยี่สิบหก ปี นางลำไพโยธานันท์ พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง โรงพยาบาลอาจสามารถ อายุราชการ สามสิบแปด ปี นางสาวสมจิตศรีละคร พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง โรงพยาบาลจตุรพักษ์พิมาน อายุราชการ สามสิบเก้า ปี นางอมีนาสมวิไล พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง โรงพยาบาลเสลภูมิ อายุราชการ ยี่สิบห้า ปี นางอุไรวรรณพลเยี่ยม พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง โรงพยาบาลหนองพอก อายุราชการ สี่สิบ ปี ประยูรแช่มมี พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยอายุรกรรมโรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี นางพวงเพ็ญจันทรักษา พนักงานบัตรรายงานโรคระดับสสอง กลุ่มงานประกันสุขภาพโรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบ ปี นางอัมพาพิษจตุเทน พนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับสสอง กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบสาม ปี นายดนัยฉากจินดา ช่างต่อท่อชหนึ่ง กลุ่มงานโครงสร้างพื้นฐานและวิศวกรรมทางการแพทย์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี บุคคลต้นแบบตำแหน่งพนักงานราชการมีหนึ่งท่านคือ นายชำนาญสุขสงคราม พนักงานช่วยเหลือคนไข้ กลุ่มงานโครงสร้างพื้นฐานและวิศวกรรมทางการแพทย์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด บุคคลต้นแบบตำแหน่งพนักงานกระทรวงสาธารณสุขจำนวน หก ท่าน ดังนี้ นายสุริยทัศน์เสนารัตน์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน กลุ่มงานบริหารทั่วไปโรงพยาบาลทวัชบุรี นางสาวสมศรีแจ่มดี พนักงานบริการ กลุ่มงานบริหารทั่วไปโรงพยาบาลพนมไพร นางทันชนาพุทธศรี พนักงานช่วยเหลือคนไข้ งานการพยาบาลผู้ป่วยนอก กลุ่มงานการพยาบาล โรงพยาบาลเสลภูมิ นายเติมประชุมศรี พนักงานเกษตรพื้นฐาน กลุ่มงานบริหารทั่วไป โรงพยาบาลโพนทราย นางศิริรัตน์โสมาศ พนักงานช่วยเหลือคนไข้ กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นางวิไลงามทรงคำ พนักงานประกอบอาหาร กลุ่มงานโภชนาศาสตร์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด บุคคลต้นแบบตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราวมีหนึ่งท่าน คือ นางสาวชมรสวารีศรี พยาบาลวิชาชีพ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ท่านฝ่าฟันมาได้ถึงวันนี้ ทั้งน้องพี่นับถือท่านที่รวมศูนย์ เหนื่อยมานักจักได้พักอย่างสมบูรณ์ ขออย่าได้อาดูรเรื่องอันใด มีเวลากรุณาย้อนมาบ้าน เพื่อคงสารสัมพันธ์อย่างฝันใฝ่ พวกรุ่นน้องยังหวังกำลังใจ ที่จะได้เป็นแรงแกล่งดวงมาร อันพวกเราอยู่หลังรวมพลังจิต นิรมิตดวงตราเหรียญกล้าหาญ มอบเป็นมิ่งเป็นขวัญอันตรการ เป็นเกียรติแด่ทุกท่านแทนคำลา
ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป